สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ซี อี โอ สวยแซ่บดังกว่าดาราแล้ว เปิดวาร์ปจ๊ะโอ๋ สาวสวยรวยแซ่บ ซี อี โอ แบรนด์ดังงามพริ้ง เจ้าของแบรนด์ร้อยล้านพันล้านกำลังเป็นกระแสพูดถึงกันสนั่นโซเชียล จากเด็กบ้านนอก ดังกว่าดาราแล้ว เปิดวาร์ปจ๊ะโอ๋ ซี อี โอ สาวรวยแซ่บสุดเซ็กซี่ เจ้าของแบรนด์ดัง งามพริ้ง เรียกว่าดังในโลกโซเชียลอยู่ตอนนี้สำหรับ ซี อี โอ สาวจ๊ะโอ๋งามพริ้ง เจ้าของแบรนด์ผลิตภัณฑ์ความงาม หนึ่งร้อย ล้านพันล้าน ที่เป็นกระแสดังสนั่นในโลกโซเชียล จากชีวิตอยู่บ้านไม่ธรรมดา แม่เป็นแม่ค้าตลาดนัด ผันตัวมาขายของออนไลน์ จนมีฐานะรวยอู้ฟู่ จากข้อมูลจาก เฟซบุ๊ก งามพริ้งเจ้าของแบรนด์ได้ระบุข้อมูล จ๊ะโอ๋ปัจจุบันอายุ สามสิบสอง ปี แล้วเรื่องราวจากเด็กบ้านนอกมารดาประกอบอาชีพ เป็นแม่ค้าในตลาดนัด เจ้าตัวเคยอาศัยอยู่ในบ้านไม้ธรรมดา จนมาขายของออนไลน์ คิดสูตรสครับผิวขึ้นมา ตั้งชื่อแบรนด์ของตัวเอง ทำแบรนด์สครับล็อตแรก ห้าพัน กระปุก และกลายเป็น สองหมื่นห้าพัน กระปุกในครั้งที่สาม ข้อมูลยังระบุในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองห้าหกศูนย์ จ๊ะโอ๋ได้จับเงินล้านครั้งแรกในชีวิต ก่อนจะขยับเป็น สาม ล้านในอีกไม่กี่เดือนต่อมา ผลิตภัณฑ์ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า จนต้องสั่งผลิตครั้งละ หนึ่งคันรถ สิบ ล้อ เดือนพฤษภาคม สองห้าหกหนึ่ง จ๊ะโอ๋เก็บเงินได้มากถึง ห้า ล้านบาท เริ่มทำการตลาดมากขึ้น หันมาจัดงานรวมตัวแทนจำหน่าย อบรมให้ความรู้ กระทั่งจ๊ะโอ๋นำเงินล้านก้อนแรกมาให้แม่ และให้แม่เลิกขายของในตลาดนัด ดูแลครอบครัวกว่า ยี่สิบ ชีวิต ไปเที่ยวต่างประเทศ รถคันแรกจ๊ะโอ๋งามพริ้ง เริ่มซื้อรถในฝัน ถอยรถคันแรกช่วงปลายปี สองห้าหกหนึ่ง ราคา สาม ล้านบาท ปิดหนี้ปี สองห้าหกสาม สร้างบ้านในราคา สอง ล้าน ให้เงินแม่ สองหมื่น ทุกเดือน ล่าสุดเพิ่มเป็นเดือนละแสน จ๊ะโอ๋ยังได้ทยอยซื้อรถเพิ่มอีก สอง คัน คันที่สาม เป็นรถเบนซ์ในฝัน ซื้อด้วยเงินสดราคา สี่จุดสาม ล้านบาท ส่วนแบรนด์สครับมียอดขายหลักแสนกระปุก เจ้าตัวเผยได้รับฉายาว่าเจ้าแม่สครับผิว และเจ้าหญิงผิวสวย โดยแฟนๆเข้าไปชมไลฟ์สไตล์จ๊ะโอ๋ในคลิป TikTok ยอดวิวพุ่งมากๆ ทั้งคลิปโชว์กระเป๋าหรู เข้าของแบรนด์เนม อาทิ Chanel Boy ราคา สองแสน บาท Hermes Constance ราคา ห้าถึงหก แสนบาท สอง ใบ Chanel Classic Flap Bag ราคา สามแสน บาท หลุยส์วิกตองและนาฬิกามูลค่า สองจุดสาม ล้าน ทั้งนี้ใน TikTok ของจ๊ะโอ๋งามพริ้ง ยังโพสต์คลิปชิลๆ ระบุข้อความเหมือนแนะนำตัวเองว่า ชื่อจ๊ะโอ๋อายุ สามสิบสอง ปี น้ำหนัก สี่สิบแปด ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบ อาชีพ เป็นเจ้าของแบรนด์งามพริ้ง รายได้ สาม ล้าน ช้อปปิ้ง หนึ่ง ล้าน ให้แม่ สามแสน สถานะโสด ทำงาน ห้า ปี มีบ้าน สอง หลัง รถ ห้า คัน บ้านตากอากาศ สาม หลัง คอนโด หนึ่ง ห้อง นิสัยเอาแต่ใจ งอแงเก่ง ขี้อ้อน ชอบคนเอาใจ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสด ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ